ก่อนนอนคืนนี้ว่าสั้นๆเพียงหนึ่งจบทำทุกคืนก่อนนอนอยู่ดีๆชีวิตก็รวยขึ้นมาทันตาเห็น ไม่มีเวลาทำบุญให้กราบหมอนสวดบทนี้ก่อนนอนหนึ่งครั้งหนึ่งจบศักดิ์สิทธิ์มาก สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้นำเสนอเรื่องไม่มีเวลาทำบุญให้กราบหมอนแล้วสวดบทนี้ก่อนนอนแค่หนึ่งครั้งหนึ่งจบศักดิ์สิทธิ์มากค่ะ การกราบหมอนก่อนนอนเป็นสิ่งที่ปู่ย่าตายายได้แนะนำสั่งสอนให้เราทำมาตลอดสมัยยังเล็ก การกราบหมอนก่อนนอนจึงเป็นกิจวัตรประจำวันอีกอย่างหนึ่งและก็เป็นการกระทำที่ง่ายๆที่ทำให้เรานอนหลับสบาย โดยเฉพาะยามที่ต้องไปนอนต่างถิ่นการกราบหมอนแล้วเอ่ยขอเจ้าที่เจ้าทางให้ได้อาศัยอย่างสงบสุข ทำให้ชีวิตของการเดินทางที่ผ่านมายังไม่เคยประสบเหตุการณ์ร้ายแรงหรือเหตุการณ์ร้ายใดๆเลย การกราบหมอนนั้น ได้พัฒนาต่อมาจากการสวดมนต์ก่อนนอนซึ่งถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ควรทำเหมือนกันค่ะจะเป็นสวดมนต์สั้น หรือสวดมนต์ยาวก็ขอให้ได้สวดมนต์ก็ยังดีเพื่อดึงจิตใจให้ระลึกถึงสิ่งที่ดีงามระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์เพื่อโน้มน้าวจิตใจให้เรารู้ผิดชอบชั่วดี หลังจากชีวิตผ่านเรื่องราวกิเลสตัณหามาตลอดทั้งวัน หมอนคนโบราณจัดว่าเป็นของสูงเพราะให้หนุนหัว จนมีคำขู่เด็กที่เอาหมอนมาหนุนหัวไปรองนั่งว่าก้นจะเป็นฝี ซึ่งเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งเพื่อป้องกันเด็กเอาหมอนไปเล่นจนสกปรกและเมื่อนำเอาหมอนมาหนุนหัว ก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ตัวได้ง่าย เพราะหัวของคนเรามีช่องทางรับเชื้อโรคได้ง่ายหลายทางเช่นตาปากจมูกหู การกราบหมอนมีหลายแบบคือ กราบแบบไม่คิดอะไรทำเหมือนว่ายน้ำท่ากบปลกปลก3ทีเป็นจบ แล้วซุกหัวนอนต่อแบบนี้ก็ไม่แนะนำนะคะ การกราบหมอนคนมีสติอาจกราบแบบ3ครั้งคือเอ่ยคำว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าแล้วกราบ ต่อมาเอ่ยคำว่าสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนมัสสามิ ให้คิดถึงคำสอนอันดีงามของพระพุทธเจ้าแล้วกราบ ต่อมาเอ่ยคำว่าสุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆสังฆังนมามิ ให้คิดถึงพระสงฆ์แล้วกราบ ทั้งหมดนี้จะเปลี่ยนเป็นบทถวายพรพระอิติปิโสแทนหรือเพิ่มก็ได้ค่ะ หากกราบแบบครบแล้วต้องกราบ5ครั้ง โดยครั้งที่4ให้ระลึกถึงคุณบิดามารดาแล้วกราบ ซึ่งสามารถเอ่ยคำว่า ไมหังมาตาปิตุนังวะปาเท วันทามิสาธรัง ก่อนกราบก็ดี และครั้งที่5คือระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ก่อนกราบก็ดีค่ะ การกราบอาจไม่ต้องเอ่ยเป็นคำบาลีแต่เอ่ยเป็นคำไทยก็ได้เช่นกันค่ะเช่นข้าพเจ้าขอสักการะบูชาและระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์แล้วกราบ ก่อนกราบจะอธิษฐานให้ คุณพระคุณเจ้าเหล่าเทพยดาทั้งหลายคุ้มครองปกปักรักษาก็แล้วแต่ศรัทธา และมีเรื่องเล่าว่า สมเด็จพระพุทธจารย์โต แห่งวัดระฆัง จะมีบทสวดก่อนนอนเพิ่มคือ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ซึ่งจากเรื่องเล่าบอกว่าการสวดแบบนี้ทำให้ไม่มีสิ่งร้ายใดๆมาทำอันตรายใดๆสมเด็จท่านได้เลย การกราบไหว้เป็นการแสดงความสุภาพอ่อนน้อมถ่อมตนย่อมเป็นที่เมตตาแก่ผู้ที่พบเห็นรวมทั้งเหล่าเทพยดาทั้งหลาย และขอแนะนำ สวดคาถานี้ก่อนนอน หรือตอนตื่นนอนในขณะที่ฝันร้ายก็ได้ค่ะ เป็นบทสวดที่พระธุดงค์นิยมสวดกัน ก่อนจะสวดให้ว่านะโมสามจบดังนี้ค่ะ บทสวดนมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วต่อด้วยบทสวดนี้นะคะ บทสวดคาถายันทุน เพื่อขอให้สิ่งชั่วร้ายอันใด สิ่งอวมงคล อัปมงคลอันใด บาปร้าย เคราะห์ร้ายอันใด ฝันร้ายอันใด สิ่งไม่พึงปรารถนาอันใด ขอสิ่งเหล่านั้นจงถึงความพินาศไป ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ โดยคาถาว่าดังนี้ค่ะ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามะนาโป สกุณัสสะ สันโท ปาปะกะโห ทุตสุปินนัง อกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามะนาโป สกุณัสสะ สันโท ปาปะกะโห ทุตสุปินนัง อกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ ยันทุนนิมิตตัง อวมังคลัญจโย จามะนาโป สกุณัสสะ สันโท ปาปะกะโห ทุตสุปินนัง อกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ การกราบไหว้ขอขมา7 ครั้งก่อนนอนของท่านสมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี ข้อ 1 ไหว้ครั้งที่ 1 เพื่อบูชาและขอขมาพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่านที่ช่วยชี้ทางสว่างให้สัตว์โลก พร้อมสำนึกน้อมรับในสิ่งที่พระพุทธองค์ฝากเราไว้ให้ปฏิบัติได้แก่ ทาน ศีล ภาวนา ข้อ 2 ไหว้ครั้งที่ 2 เพื่อบูชาและขอขมาพระธรรม น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของพระธรรมคำสั่งสอนที่เป็นสัจธรรมที่ช่วยรื้อถอนกิเลสให้สัตว์โลก และนำพาสัตว์โลกสู่ความสุขอย่างแท้จริง พร้อมสำนึกและน้อมรับพระธรรมที่พอจะนึกออกมาพิจารณาอยู่เนืองๆ ข้อ 3 ไหว้ครั้งที่ 3 เพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์สาวกผู้มีพระคุณสานต่อจากพระพุทธเจ้า ในการช่วยกันนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่างระลึกถึงพระที่ท่านเคารพรักนับถือแล้วอธิษฐานให้มาเป็นครูบาอาจารย์เพื่อปกปักรักษาท่าน พร้อมสำนึกและน้อมรับในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์เพื่อช่วยการสานต่อศาสนาเช่นบำรุงสงฆ์น้อมรับคำสอนทำบุญตักบาตรและช่วยเผยแพร่ธรรมเป็นต้นค่ะ ข้อ 4 ไหว้ครั้งที่ 4 เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพ่อแม่ไม่ว่าท่านทั้งสองจะล่วงลับหรือยังอยู่ การกราบไหว้ท่านก่อนนอนเป็นประจำจะช่วยสร้างสิริมงคลให้ชีวิต และส่งเสริมให้ผู้กราบได้บุตรที่ดีในอนาคต การงานและชีวิตส่วนตัวของผู้กราบจะเจริญรุ่งเรือง ด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญู ขอให้ท่านน้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ ในขณะที่กราบ พร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริง น้อมสำนึกว่าจะไม่ทำผิดต่อพ่อแม่ อีกทั้งในภพนี้ และภพหน้าค่ะ ข้อ 5 ไหว้ครั้งที่ 5 เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพระสยามเทวาธิราชและพระมหากษัตริย์เพราะท่านเหล่านั้นล้วนมีบุญบารมีในการปกปักรักษาบ้านเมืองบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บ้านเมืองของพวกเราค่ะ จึงพึงกราบไหว้ก่อนนอนเพื่อขอขมาและขอบารมีท่านมาปกปักรักษาสร้างสิริมงคลให้ชีวิตเราค่ะ ขณะกราบให้เราพึงน้อมระลึกสำนึกในนาที ที่ท่านต้องทำเพื่อประเทศชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอนุโมทนาและคอยส่งเสริมกิจการงานของท่านให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ ข้อ 6 ไหว้ครั้งที่ 6 เพื่อกราบไหว้บูชา ขอขมา ครูบาอาจารย์ ทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งหลาย ไม่ว่าท่านเหล่านั้นจะมาในรูปแบบไหน เช่น เป็นเพื่อน เป็นครู เป็นคนรู้จัก เป็นเจ้านาย ขณะกราบให้เราพึงน้อมระลึก สำนึกในบุญคุณของพวกท่านเหล่านั้น และขอขมาต่อสิ่งที่อาจทำผิดพลาดลงไป ข้อ 7 ไหว้ครั้งที่ 7 เพื่อกราบไหว้ขอขมา เจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นดวงวิญญาณจากหลายภพหลายชาติ แม้แต่สัตว์ที่ท่านรับประทานเข้าไป และให้ท่านน้อมระลึกในความทุกข์ของท่านที่กำลังประสบอยู่ ยิ่งทุกข์มาก แสดงว่ากรรมของท่านก็ยิ่งมาก เพราะเคยทำผิดไว้มาก ตามกฎแห่งกรรม ธรรมดาของโลกค่ะ ขณะกราบให้ท่านขอขมา เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ท่านเคยล่วงเกินไว้ ไม่ว่าจะในภพชาตินี้ หรือภพชาติที่ผ่านๆมา เพื่อขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร พึงน้อมสำนึกว่าจะไม่ก่อกรรมร้ายใดๆอีก ตราบเท่าที่จะพยายามทำได้ เพื่อไม่ให้เป็นภาระในการข้างหน้าอีก การไม่ก่อกรรมชั่ว รวมถึงไม่สร้างหนี้สินให้ตัวเองด้วยนะคะ หลังจากกราบไหว้ครบ7ครั้งแล้ว ให้พึงน้อมจิตแผ่เมตตาดังนี้ค่ะ พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ตลอดทั่วขอบรอบจักรวาล ทุกรูป ทุกนาม จงเป็นสุข เป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูป ทุกนาม จงมีแต่ความสุขกาย สุขใจ อย่าได้มีความทุกข์กาย ทุกข์ใจเลย ขอให้ทุกรูป ทุกนาม จงมีแต่ความสบายจิต สบายใจ รักษาตน ให้พ้นจากทุกภัย ทั้งหลาย ทั้งสิ้นเทอญ อานิสงส์จากการกราบไหว้บูชา ขอขมา7ครั้งก่อนนอน มีคุณประโยชน์มากถึง10ข้อ มีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ส่งผลทำให้เป็นที่รักใคร่ของมวลสัตว์โลก และโลกวิญญาณ ทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน ข้อ 2 ทำให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น ยศตำแหน่งรุ่งเรือง เจ้านายเมตตา ข้อ 3 ทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาคุ้มครอง ไปที่ไหนก็แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ ข้อ 4 ทำให้จิตใจแจ่มใส มีสติ มีความเมตตา และมีความอ่อนโยนอยู่เนืองๆ ข้อ 5 ทำให้สติปัญญาดี ไม่อับจนหนทาง ข้อ 6 ทำให้ปราศจากเจ้ากรรมนายเวร อาฆาตพยาบาท ข้อ 7 ทำให้มีเงินทองไหลมาเทมา ด้วยอานุภาพของสิ่งทั้ง 7 ที่กราบไหว้ ข้อ 8 ทำให้จิตเกิดสมาธิได้เร็ว จิตไม่มีมารมาคอยทำให้ฟุ้งซ่าน ข้อ 9 ทำให้ปัญหาชีวิตคลี่คลายจากหนักเป็นเบา และข้อ 10 ทำให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง รักใคร่ปรองดองกันอีกด้วยค่ะ จึงขอเชิญทุกท่าน ท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ เชิญปฏิบัติกันดูนะคะ อนุโมทนาบุญทุกท่านค่ะ สาธุค่ะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ